รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สัทธัมมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะนี่คือรายการส่องธรรมกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลค่ะวันหยุดหลายๆคนนั้นเลือกที่จะใช้สำหรับการอยู่กับครอบครัวและการอยู่กับครอบครัวที่ดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งครอบครัวชาวพุทธนั่นก็คือการได้มีโอกาสไปทำบุญตามวัดต่างๆค่ะวันนี้เรามีวัดที่เราเดินทางไปมาแนะนำพร้อมกับเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากเช่นเคยค่ะ
ขอความสุขความสวัสดี จงมีกับท่านผู้รับชมรับฟังในรายการส่องธรรม ทางทีวีช่อง 5 โดยทั่วหน้ากัน วันนี้ จะพูดถึงเรื่องการแบ่งปัน เพราะว่าวันนี้ได้มาสงเคราะห์ญาติตาม หลักในทางพระพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในมงคลสูตรว่าญาติสังคโห วันนี้เอาข้าวสารอาหารแห้ง ปลากระป๋อง มาม่าไวๆ หลายๆอย่างแฟบสบู่เอามาแจกญาติพี่น้อง ที่อยู่ในเขตของวัดหนองเต่าทอง โบราณเรียกว่าหนองเต่าครับ สมัยเป็นเด็กอาตมาเคยมาอยู่ที่นี่ แต่ตอนนี้ ก็ เป็นผู้สวสูงวัย ก็มานึกถึงญาติพี่น้องที่อยู่แถวนี้ก็ยากจนกัน ก็เลยเอานึกถึงได้ก็เอามาแจกกัน วันนี้มาแจกเยอะ ทางน้องพระน้องชายพระครูโกศลสุวรรณาธรก็ได้เอาของมาแจกเยอะเดี๋ยวเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวด้วย แล้วก็เลี้ยง ไอศครีมด้วย คือก็นึกถึง พระพุทธเจ้าท่านบอกให้เราเนี่ยช่วยแบ่งปันญาติสังคโห ในหลวงร.9ท่านก็เน้นเรื่องการแบ่งปัน การแบ่งปันเนี่ยเป็นบ่อกเกิดแห่งความสุขในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ เรามีกินมีใช้แล้วต้องรู้จักแบ่งปัน กินคนเดียวไม่มีความสุขดังบาลีว่าเนกาสีรปเตสุขัง กินคนเดียวไม่มีความสุขถ้ากินหลายๆคนมันสนุกสนานดีก็เลยเอามาแจก ฉะนั้นนึกถึงอกเขาอกเรา โลกเราอยู่ได้ด้วยการให้กันให้แบ่งปันกัน ญาติพี่น้องจะอยู่เย็นเป็นสุขได้เพราะรู้จักแบ่งปันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน คนไม่มีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เป็นคนเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ไม่ดี ฉะนั้นก็กลายเป็นคน มัจฉริยะตนีทีเหนียว ฉะนั้นคนยิ่งตนีมากก็ยิ่งจนมากเขาเรียกว่าจนใจ แม้จะมีทรัพย์สินเงินทองมาก แต่ว่าจนใจ ฉะนั้นก็ วันนี้ก็เลยเอามาแบ่งปันญาติพี่น้องก็ประมาณไม่เกิน100 คน พอดีแล้วแล้วก็ เห็นหน้าญาติพี่น้องแล้วมีความสุขกายสบายใจดีมาก เขาบอกว่า มิใช่ชาติมิใช่เชื้อ แต่มีความเอื้อเฟื้อก็เหมือนเนื้ออาตมา มิใช่แม้เป็นญาติ แต่ไม่มีการเอื้อเฟื้อกันก็เหมือนเนื้อในป่า ไม่มีประโยชน์อะไร คนไม่ใช่ญาติแต่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันรักกันสามัคคีกัน ก็เหมือนเนื้อตัวเอง แต่ว่าแม้เป็นญาติแต่ขาดอารีรอบไม่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน ก็ไม่มีประโยชน์อะไรเหมือนเนื้ออยู่ในป่าต่างคนต่างอยู่ ไม่มีความสุขอยู่กันอย่างระแวดระวัง ฉะนั้นก็ขอให้เราทุกคนเนี่ยจะอยู่ที่ไหนกับใครจงเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันตรงนี้สำคัญ การให้ ผู้ให้ ก็มีความสุขผู้รับก็มีความสุข ฉะนั้นเราจงเป็นผู้ให้กันเถอะดีกว่าเป็นผู้รับ เป็นผู้รับนะเป็นคนขัดสนคนยากจนแต่ผู้ให้เนี่ยเป็นคนมั่งมีสีสุขตลอดไป ฉะนั้นขอให้เราเป็นผู้ให้กัน ให้อะไร เครื่องประดับข้อมือคือการให้ เครื่องประดับจิตใจคือเมตตาเครื่องประดับคอคือเปล่งปิยวาจา เครื่องประดับหูนั่นหนาคือฟังสิ่งเป็นมงคล เครื่องประดับข้อมือคือการให้ข้อมือเราประดับด้วยนาฬิกาประดับด้วยแหวน พวกเลสพวกทองแต่พวกนี้เครื่องประดับนี้เป็นอันตรายกับตัวเราโจรจี้ปล้นชิงฆ่าได้ แต่ว่าเราให้หยิบของให้แจกคนนั้นคนนี้ อันนี้เป็นบุญเป็นกุศลโจรลักไปไม่ได้ปล้นไม่ได้ แล้วก็เครื่องประดับจิตใจคือเมตตา ขอให้เรามีจิตใจเมตตาโลโกปธรรมพิกาเมตตาเมตตาเป็นเครื่องค้ำจุนโลก โลกจะอยู่เย็นเป็นสุขได้เพราะรู้จักการให้กันแต่ถ้าโลกมีการแข่งแย่งกันทำสงครามกันอย่างนี้ไม่มีความสุข ญาติพี่น้อง ต้องพลัดพรากจากกันถ้ามีสงคราม ฉะนั้นขอให้เรารู้จักการให้จะเหนี่ยวรั้งจิตใจไว้ได้ หลักในทางพระพุทธศาสนาท่านตรัสไว้ในสังคหวัตถุธรรม4ประการ ท่านบอกว่า 1 อบอ้อมอารี 2 วจีไพเราะ 3 สงเคราะห์ประชาชน 4 วางตนเสมอต้นเสมอปลาย เนี่ยเป็นจะยึดเหนี่ยวจิตใจไว้ ท่านเปรียบเหมือนล้อรถ4ล้อเนี่ย ถ้ามันไม่สามัคคีกันล้อก็วิ่งไปคนละทางรถก็วิ่งไปไม่ถึงจุดหมายปลายทางฉะนั้นต้องสามัคคีกัน ฉะนั้นการให้เนี่ยเป็นการยึดเหนี่ยวความสามัคคีของกันและกันไว้ขอความสุขความสวัสดี ปีใหม่ที่จะถึงข้างหน้านี้ให้ทุกท่าน เมื่ออยู่ร่มเย็นเป็นสุขในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ ทุกหมู่เหล่าทุกเชื้อชาติศาสนาโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร
เวลาของรายการนั้นหมดลงแล้วค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบพระคุณสำหรับการติดตามย้อนหลังนะคะในช่องทางสื่อโซเชียลมีเดียและขอบพระคุณสำหรับการพูดคุยกันอยู่เป็นประจำรัตมณีกังวานไกลและทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ